สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะวันนี้พลอยก็จะมาสอนแต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยพลอยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์เท่าไหร่เลยนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนว่ามันผ่านเวลาแบบวัยเด็กมาแล้วอะมันก็ไม่รู้จะไปเล่นทำไมถูกป่ะแบบปะแป้งแบบ อะไรเงี้ยมันหมดวัยแล้วอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นวัยที่เราต้องอยู่เฉยๆหางานทำแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง เขาก็จะมาบอกทุกคนแนะนำว่า เราพออยากให้ทุกคนใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่เนี่ยลองประยุกต์ใช้ให้มันกันน้ำได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะช่วยให้มันประหยัดนะคะถ้าเราแบบไปซื้อ counter brand มากๆเนี่ยมันก็คงไม่คุ้มค่าเพราะว่าปีนึงเราก็ใช้ครั้งเดียวถูกปะแต่กันน้ำโอเวอร์มากก็ได้ง่ายๆก็คือใช้น้ำในรถสวยด้วยนั่งในรถไม่ใช่ไม่อยู่ที่ร่มเอ้ยอยู่ที่แห้งอยู่ไม่เฉยก็ไม่น้ำเลยนะคะแล้วก็ใส่แว่นกันน้ำนะคะไม่ใช่แว่นว่ายน้ำนะ ก็มาเริ่มกันจากตอนนี้พอทารองพื้นกับคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปแล้วนะ ต่อมาก็จะมาปกปิดรอยต่างๆนะคะบนใบหน้าพอใช้คอนซีลเลอร์เยอะนิดนึงเพราะว่า พวกรอยดำจากสิวพอยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะคะแต่ก็เริ่มดีขึ้นนะคะหลังจากที่ไปเลเซอร์จากคลินิกมานะคะคลินิกก็ดูแลหน้าพอดีมากนะคะที่คลินิกนะคะ ชั้น G ยูเนียนมอลนะก็คือถ้าแบบใครอยากได้ทาคลินิกมาที่ได้เลยเพราะว่าคลินิกดูแลพอดีแล้วก็ราคาดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในการโกงจะดีเลยนะคะแต่ก็ทำให้ของคลินิกที่แม่บอกเลย คือ ดีอะ แต่ว่ามันก็อย่างนี้เรื่องเดิมก่อนหน้านี้น่าพังมาก แล้วก็ขอบคุณนะคะชุดสวยๆนะคะพี่สาวแล้วก็จะบอกว่าชุดนางแบบอลังการมากตรงที่ว่าดูข้างบนเหมือนธรรมดานะแต่ข้างล่างนี่แหวกขึ้นไปถึงไส้ติ่งเลยจ้า คือแหวกเยอะมาก แล้วคือแบบ แหวกได้อลังการสุดโอเคพอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะทุกส่วนที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะของมิสกิยอนเป็นแบบนี้กระปุกละ400 กว่าบาท เอาต้องถามว่าที่ไหนได้ไหมก็จะบอกว่าการแต่งหน้าให้แบบอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือว่า ไงทีแรกนะคะไม่ใช่เรื่องนี้ว่าเราเราสมมติว่าเราใช้เราไปที่บอกใช่ไหมแล้วแบบคือแป้งฝุ่นเก็บไว้ก่อนแล้วง่ายแค่แบบบีกับพื้นบีกับก็แป้งฝุ่นนั่นเองอ่ะพอลงแป้งฝุ่นเสร็จอีกขั้นตอนต่อมานะคะอยากให้เครื่องสำอางทนงานฉีดน้ำแร่จ้ะวันนี้เราใช้เป็นน้ำแร่ของไวท์มีนะ ใช้ตามที่หญิงแย้แหละ จริงก็ฉีดเยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่ามีลองแต่งเฉยๆก็เลยไม่ได้ฉีดเยอะเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วพอจะไปล้างหน้าล้างน้ำให้ดูว่ามันหลุดไหมนะคะแล้วหลังจากนั้นคิ้วบอกได้เลยว่าสงกรานต์คิ้วแน่นไว้ก่อนเพราะว่าถ้าอย่างน้อยตาหลุดหรือปากหลุดแก้มหลุดเรายังมีคิ้วนะคะเพื่อที่จะให้มันแบบว่าคงความแบบเป็นมนุษย์อยู่เพราะ เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีคิ้วไว้ก่อน โอเคนะคะก็มีการเขียนคิ้วนะก็เขียนอะไรก็เขียนอะไรก็เขียนอะไรนะแต่บอกเลยว่าการเขียนคิ้วนะเขียนให้มันเป็นคิ้วนะคะไม่ใช่เป็นปลิงคำว่าปลิงเนี่ยคือตัวปลิงมันดำถูกปะแต่แบบคนก็ แยกไม่ออกว่าปลิง กับความสวยเป็นยังไงคือว่าคิ้วอะ บางคนเขียนคิ้วหนาคิ้วดำแต่เขามีมิตินึกออกปะ คือแบบมีมิติให้คิ้วตัวเองอะคือแบบคือเขียนคิ้วแต่ว่าให้ตรงหัวคิ้วอะมันมีความบางมีความหนาความบางเหมือนเป็นการไล่สีนะคะมันจะทำให้คิ้วสวยมากนะ บางคนอะเขียนดำปีเลยนะก็เลยดูทำให้คิ้วเนี่ยดูเป็นปลิงไปเพราะฉะนั้นอะก็พยายามเขียนคิ้วให้มันไล่สีกันให้ปลายเนี่ยเข้มๆแล้วให้หัวเนี่ยบางๆนะคะแล้วหลังจากที่เรา เขียนคิ้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เคลือบคิ้วด้วยที่ปัดคิ้วนะคะพอใช้ของเมเบลีนนะ การเคลือบคิ้วนี่ก็จะทำให้มันเวลาโดนน้ำมันจะไม่หลุดลอกไปนะคะ แล้วคือแบบการที่เราแต่งหน้าเลยนะคือต่อให้เราแต่งหน้าแค่ไหนนะโดนน้ำมากๆทั้งวันก็คงจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะฉะนั้นเรื่องของเรา save ตัวเองว่ามันเป็นน้ำแค่ไหนแล้วก็นั่นแหละตามนั้นต่อมานะคะก็ไล่ดั้งนะคะ ไล่ดั้งนี่ก็แบบว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยเหมือนเป็นคนมีดั้งมาตั้งแต่เกิดนะคะหรือว่ามันก็ไหลลงมาที่กันของน้ำไหลหน้าสงกรานต์นะคะมันก็ต้องเยอะนิดนึงแหละแน่นด้วยต้องแน่นมากนะคะแต่ว่าเพราะว่าตาไม่ต้องแต่งเยอะหรอกเพราะว่าแต่งไปมันก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ดีป่ะมันก็แบบดูดีออกมาเยอะกันแบบต้องซีไปอะไรเงี้ย คือดั้งชัดมากชัดจนบางทีแบบเยอะเกินนะ ได้ใช้เป็นตัวของ Three Concept Eye นะคะก็จะเป็นแบบนี้พอไม่รู้หาซื้อที่ไหนอ่ะเพราะว่าพลอยซื้อที่ร้านที่รู้จักกันแถวคลองหกนะคะ คือแบบนี้จะก็แบบว่าหน้าดูวิ้งวาวอลังการมาก เห็นปะ ไม่ใช้เดียวหน้าแบบพุ่งกระจายออกมาเลยนะคะจากนั้นเรื่อง contour ก็คือตามดูแต่ว่าพอที่เราเนี่ยมันก็จะเป็นก็ของการน้ำก็ไปแต่สิ่งที่เรา contour มันให้อยู่ในระหว่างคิ้วกับปากเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เราสามารถเราไม่ถึงกันค่ะถ้าใครไม่ใช่แดงเลยใช้แดงใช้แดงก็ทาปากสีจะจัดไปเลยแค่นั้นจบง่ายมากนะคะต่อมาตาพลอยก็จะใช้สีของอาร์ตี้นะคะซึ่งเป็น limited edition นะคะตัวนี้พอได้มาตอนที่ไปประกวดก็สิบนะ เป็นตัวหนังสือหายหมดละ พอใช้สีนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลส้มๆหน่อยทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ตาเราไม่ตุ๋ยไม่บวมนะคะสีน้ำตาลเนี่ยทำให้ตาดูไม่ตุ๋ยไม่บวมนะ คือใครวันไหนแบบตื่นมาแล้วตาบวมจังเลยอะไรเงี้ยก็ช่วยได้แต่ถ้าโดนต่อยมานี่ไม่ช่วยไม่ได้นะนอกเรื่องโอเคก็แค่นี้พอนะคะแล้วก็ตอนต่อมาเนี่ยก็คือการเขียนตาซึ่งพลอยเนี่ยจะใช้เป็น pencil liner หาแป๊บหาแป๊บ ไม่ใช่ของเห็นนานประมาณ100นี่นะคะ เดี๋ยวไปหาซื้อใช้กันได้นะคะใช้ดีมากๆแล้วก็ไม่เป็นแพนด้าถ้ารู้จักใช้เป็นนะ พูดแค่นี้ มันจะไม่แพนด้าถ้ารู้จักใช้เป็นขั้นตอนแรกเขียนในลูกตาก่อนนะคะ สองข้าง แนะนำว่าสงกรานต์เนี่ยอย่าใส่คอนแทคเลนส์ถ้าคิดว่าจะได้สดๆโดยที่คุณไม่ protect อะไรดวงตาเลยนะคะแต่ถ้าใส่แว่นกันน้ำเนี่ยไม่ที่เขาไว้ที่สำคัญอันนี้นะว่าใส่ก็ใส่ว่าถ้า มันจะไม่ใส่กว่าเพราะว่าแป้งเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการระคายเคืองแล้วคอนแทคเลนส์แล้วก็อาจจะหลุดหายได้นะคะเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างนี้ อาจจะเสียดายของไงประเภทเสียดายของ เพราะใช้แป้งหัวตัดอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย จิ้มกับดินสอนะคะขีดไป ทำการตามนี้แต่ว่าถ้ายังไม่เสร็จนะมันก็แบบนี้มากขึ้นก็คือใช้เป็น liquid liner ในการซ้ำเข้าไปเพื่อทำให้ติดทนนานนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ของธรรมดาไปนะแบบนี่ใช้นี่ค่ะเป็นตัวนี้โอ้ยหายฉลาดแล้วจะใช้นานนะคืออีกครับ อีกครับเส้นลายเราลงไปตอนแรกโดยใช้ดินสอนะคะ เลือกใช้ที่เราแต่งหน้าออกข้างนอก ที่หางตาลงหน่อยนึงค่ะเพราะบางคนตาหลุด ถ้าแบบนี้ไม่ได้เป็นคนตาโตน่าสงสารไม่มีแบบว่าหน้าหวานเลยนะคะสังเกตได้ว่า เราวิ่งหางตาลงมาได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้เป็นดินสอเนี่ยนะคะวาด แล้วใช้แปรงในการถูมันมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบตาจะได้แบบนี้ถามว่าขนตาจำเป็นไหมก็ นะถามแบบนี้เพราะว่าขนตาน่ะมันก็จำเป็นแหละสำหรับคนที่เขาทำงานนะเป็นตีอะไรเงี้ยเขาต้องติดเพื่อความสวยงามแต่ถ้าเป็นเราธรรมดาไปเที่ยวเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะแต่งตาแน่นๆแบบก็พอแล้วอ่ะ ก็นะคะก็เลยตาแบบคล้ายๆน้ำเหนียวนะคะเห็นว่าตาตกมาก็มาออกไปอีกนะคะทีนี้พอไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะโอเคแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย การที่จะลงดินสอทับลงไปอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็นการดีนะคะเป็นการซ้ำมันให้มันเข้มแล้วก็ใช้ตัวเดิมเนี้ยที่ไฮไลท์หน้าเนี่ยทาใต้ตานะคะ ลองติดตรงนี้กันแค่นี้แค่นั้นแหละ แต่เรื่องปัดแก้มเนี่ยสำคัญมากที่ออกจากบ้านอาจจะดูแบบอีนี่แก้มแดงไปไหนแต่พอได้เล่นไปจะรู้ว่ามันกำลังสวยพอดีนะคะนี่ก็เป็นสีพอมาแกนนะคะของสลิก ต้องบอกเพราะว่ามีคนไลน์มาถามด้วยนะว่าใช้ปัดแก้มของสลิกสีอะไรไม่รู้ว่ามันมีชื่อสีมันแล้วดูแบบไม่รู้ ดูนี่ปะมากแต่ว่ามีวิธีแก้เราใช้สีชมพูอ่อนทับลงไป ไม่จะมีสุขภาพดี นะคะแล้วก็เราต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าตอนเราออกจากบ้านแรกๆเนี่ยมันจะดูแบบอีนี่ไปเล่นลิเกที่ไหนอะไรหรือเปล่าแต่เราก็จะได้รับรู้ว่า มันจะช่วยทำให้ เราเนี่ยสามารถอยู่ได้ในชีวิตจริงๆนะคะแล้วพอเรื่องปาก มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกันน้ำได้นานอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราต้องกินนู่นกินนี่ถูกปะก็นั่นแหละทาเอาแป้งลงปากนะคะให้มันขาวเพื่อที่สีจะได้ชัดวันนี้ลงสีแดงนะคะของสีแดงของไมโครนะคะที่เนี่ย4006นะคะ พอลงแค่นี้แล้วนะไม่ใช่สีนูดเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้แหละแต่สีนูดสวยดีเป็นนูดส้มส้มส้มอิฐนะคะ แล้วเราก็จะลงสีแดงอีกรอบดูเยอะเนาะ มันเป็นแบบส้มๆนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ เสร็จแล้วในลุคของไปเที่ยวสงกรานต์หรือว่าจะแต่งไปเที่ยวถ้าแต่งไปเที่ยวก็เบาเบาแก้มนิดนึงนะคะพอเสร็จแล้วก็จะฉีดน้ำแร่ ฉีดเลยที่สุดไม่ใช่ขนตาเราต้องดัดไหมตัดไหมแล้วแต่ถ้าเราชอบเราดัดเลยแล้วก็เรื่องขนตาถ้าเราชอบติดเลยแล้วก็ใส่แว่นกันไว้จะดีที่สุดจะทำให้ทุกอย่างสามารถอยู่บนหน้าเราได้อย่างโอเคแล้วก็ที่สำคัญเวลาเที่ยวสงกรานต์เนี่ยต้อง protect ตัวเองถ้าอยากให้หน้าดูแบบดูดีตลอดก็หลบๆน้ำหน่อยแล้วกันเพราะว่าคนสงกรานต์เนาะเขาสาดน้ำเราโดยที่เราไม่ได้ขอแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวเฮ้ยแกจะสาดน้ำแล้วนะอันนี้ก็ไม่ใช่แต่มันหลบก็ไม่ทันนะคะแล้วก็แนะนำว่าเครื่องสำอางเอาเท่าที่เรามีเอาเท่าที่เราไหวอย่าทำอะไรให้ตัวเองลำบากเนาะก็ มีอะไรใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะนี่ก็เป็นลุคที่พลอยสามารถแต่งไปเที่ยวได้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงน้องๆที่อยากได้ลุคที่พลอยแบบว่าแต่งไปเที่ยวแบบเดินเล่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคะก็ให้ดูหนาตาแน่นอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเล่นสงกรานต์ไปรู้สึกเหมือนมีสุขภาพดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเวลาแบบมันล้างน้ำแล้วเป็นยังไงนะ
ค่ะแล้วนี้ก็จะมาลองดูนะคะว่าน้ำพลอยจะบอกว่าพลอยลองไป2รอบนะแล้วรอบที่3เนี่ยพลอยจะมาให้ทุกคนดูว่าคือเนี่ยพลอยล้างเอาน้ำแบบลูบหน้าไป2รอบแล้วแล้วนี้รอบที่3เนี่ยมาดูกันว่ามันจะหลุดอีกปะ คือเนี่ยพอไปนั่งให้หน้าแห้งมานะแล้วก็มาทาต่อ พลอยก็จะเนี่ยทำน้ำแบบนี้นะคะ คือชีวิตจริงๆเราเล่นน้ำมันคงไม่มีใครแบบว่าโหดร้ายกับเราขนาดที่แบบว่าเอาน้ำมาเทใส่หน้าเราแรงๆหรือเปล่า ก็เนี่ย นะคะ มันก็อาจจะมีเลอะๆบ้างในนี้รอบ3แล้วนะ แล้วก็พอจะแนะนำว่าเวลาแบบเราโดนน้ำนะคะพออยากให้ทุกคนเวลาไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยพกกระจกเล็กๆอันนึงแล้วก็ภาชนะนะคะเพราะพกทิชชู่อาจจะไม่โอเคแต่ถ้าใช้ทิชชู่ได้จะโอเคมากนะคะแล้วก็ ซับเอาอย่าลูบอย่างนี้นะหรือว่าเวลา โอ๊ยฉันแสบตามากเลยเสื้อเอาเสื้อของเราที่เรามีอยู่เนี่ยพยายามซับแล้วก็พยายาม เช็คความเรียบร้อยของตัวเองเสมอแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นไปได้อยากให้ใส่แว่นกันตาเลอะที่มันเป็นแว่นที่พริตตี้ใส่กันนะคะแล้วก็ ทางที่ดีก็ไม่ต้องออกไปเล่นน้ำจะได้ไม่ดำด้วยนะคะ <laughs> โอเคไปแล้วคลิปนี้นะคะก็ มาสอนแต่งหน้านะคะชอบไม่ชอบ ก็ถ้าดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด repost ด้วยนะคะบ๊ายบาย